ลูกดูง่วงทุกวันทั้งที่นอนเยอะอาจจะไม่ใช่เกิดจากนอนไม่พอ แต่ว่านอนหลับไม่ลึกต่างหากค่ะ ช่วงที่หลับลึกนะคะ หรือว่า deep sleep เนี่ยจะเป็นช่วงที่สมองอ่ะกำลังซ่อมแซมตัวเองค่ะ เอาข้อมูลไปเก็บเป็นความจำใหม่ หลั่ง growth hormone แล้วก็ซ่อมแซมสมองส่วนที่ใช้มาทั้งวัน สังเกตดูนะคะ ถ้าน้องหลับไม่ลึกเนี่ยสมองจะไม่ฟื้นฟูเต็มที่ผลออกมาคือตอนเช้าค่ะ เขาจะมีอาการหงุดหงิดง่ายงองแงไม่อยากไปโรงเรียน สาเหตุหลักๆที่เจอบ่อยในยุคนี้เลยนะคะ ก็คือการให้ลูกดูมือถือก่อนนอนค่ะ เพราะว่าแสงสีฟ้าหรือว่าแสง blue light จากจอสกรีนมือถือเนี่ยค่ะ จะไปกดฮอร์โมนเมลาโทนินทำให้หลับตื้นไม่ลึก และอีกอย่างก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าขาดแมกนีเซียมค่ะ เพราะว่าเจ้าแมกนีเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่จะไปช่วยให้ร่างกายเนี่ยกล้ามเนื้อผ่อนคลาย รู้สึกสงบหลับได้ลึกขึ้น เพราะการนอนในเด็กมีความสำคัญมากนะคะ นอกจากจะช่วยทำให้สมองเนี่ยพัฒนาเจริญเติบโตแล้ว ยังทำให้ร่างกายความสูงก็เติบโตไปด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ คืนนี้นะ คุณแม่ๆลองดูค่ะ งดจอมือถือก่อนนอนค่ะ อย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง ลองทำให้เป็นวินัยดูค่ะ การพักผ่อนนอนหลับของลูกเนี่ยส่งผลต่อการเจริญเติบโตโดยรวมของร่างกายทั้งหมด เพื่อลูกของเราเนี่ยจะได้มีพลังสดใส และก็พร้อมเรียนรู้ตลอดทั้งวันค่ะ